มหาอำนาจบ้านนาวันนี้ขอพาทุกท่านมาชมสวนลำไย100 ปีฟังไม่ผิดครับนี่คือสวนลำไยเบี้ยวเขียว100 ปีจริงๆเพราะไม่ว่าจะผ่านมากี่วันกี่เดือนกี่ปีหรือหลายสิบปีที่นี่ก็ยังปลูกลำไยเบี้ยวเขียวมาโดยตลอดไม่เคยเลิกจนถึงตอนนี้แล้วก็นะได้ส่งต่อมาถึงรุ่นที่3แล้ว
ลำไยเบี้ยวเขียวเขียวเพลินหยุดไม่ได้ลำไยเบี้ยวเขียวคือ King of Longan
มหาอำนาจบ้านนา ขอแนะนำให้รู้จักกับพ่อหลวงโบนะครับพระเอกของเราในวันนี้แล้วลำไยตัวเอกของเราที่ว่าอยู่มาเป็น100 ปีเนี่ยพันอะไรอะครับ
ลำไยเบี้ยวเขียวที่ว่า100 ปีเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยทายาทรุ่นที่3
โอ้โหเป็น100 ปีกันเลยทีเดียว
มีมานานครับผมเกิดมาก็อยู่ในดงเบี้ยวเขียวละ
ไอ้ผมก็เชื่อคนยากซะด้วยสิมีภาพยืนยันไหมอะ โอ้โหแบบนี้ต้องเชื่อแล้วล่ะ
นี่พิเศษสำหรับมหาอำนาจบ้านนาเพราะรู้รายการจะมาไงก็เลยปริ้นมาแปะโชว์ดูภาพแล้วขังว่าอะไร
สุดๆครับขนลุกเลยอะแล้วคนไหนอะพ่อ
นี่ไงหล่อที่สุด
จริงหรือเปล่าไม่เห็นมีหนวดมีเคราเลย
ตอนนั้นยังไม่ขึ้น
เฮ้ยรับมุกซะด้วยเอ้ากลับเข้าสวนกันต่อดีกว่า แล้วลักษณะเด่นของลำไยเบี้ยวเขียวอะเป็นยังไงครับ
ลูกใหญ่กินอร่อยกรอบหวานพอประมาณเนื้อแห้ง
จริงหรือเปล่า
จริงชิมดูได้
จัดมาครับพ่อหลวงโบต้นไหนพร้อมกินแล้วครับ
ต้นนี้ ทรงได้อยู่ประมาณสักเกือบ 70% ละก็สามารถชิมได้
โยนมาได้เลยนะครับพ่อหลวง
<laughs> โยนเลยเหรอแบ่งให้ชิมนะ
รับทราบครับฮึบมาลูกเดียวเองเหรอ โอ้โห หวานหอมกำลังดีเลยอ่ะมีความกรอบด้วยนะแล้วเนื้อก็แน่นเนื้อเยอะเม็ดเล็กอร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ
อีดอ10 บาทกับเบี้ยวเขียว100เนี่ยความแตกต่างมันห่างไกลกันมาก
โอ้โหราคานี่ต่างกัน10 เท่าเลยเหรอ ว่าแต่แล้วถ้าผมเดินไปตลาดเนี่ยผมจะแยกลำไย2,000นี้ยังไงอะครับ
หนึ่งลักษณะภายนอกเขาเนี่ยผลจะเบี้ยวสีต้องดำอมเขียวเป็นสีเหลืองไม่ใช่เบี้ยวเขียวคือลักษณะเขาต้องดำอมเขียวหน่อยๆน้ำตาลเข้มอมเขียวบ้างนะเหอะชิมแล้วกรอบหอมแห้งหวานพอดีก็ถึงบอกว่าทุเรียนเมืองนนท์คือ King of ทุเรียนนี่ก็คือ King of ลองแกน
ถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วอ่ะเก็บเพิ่มให้หน่อยสิครับเมื่อสักครู่ลูกเดียวมันไม่หนำใจอ่ะ
การเก็บผลผลิตเบี้ยวเขียวเนี่ยดูด้วยสายตาที่ดีเนี่ยประมาณ 80% เก็บได้ละจะเผื่อเวลาเดินทางไป 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้านับตั้งแต่ออกดอกล่ะครับกี่วันถึงจะเก็บขายดี
ประมาณ6 เดือน 20 วันเก็บได้ถ้าเลยจากนี้ไปเนี่ยถ้าเก็บไม่ทันเขาก็จะเริ่มแก่เมล็ดเขาจะเริ่มกินน้ำหวานละความหวานจะลดลงและเนื้อเขาก็จะ ทางเหนือเขาเรียกว่าฟ้ามมันจะไม่กรอบละ
แล้วแบบนี้ต้นข้างหน้าพร้อมเก็บแล้วหรือยังครับผมดูไม่เป็นอ่ะ
การเก็บเกี่ยวเนี่ยเบื้องต้นก็คือหนึ่งดูด้วยสายตาก่อนว่าลูกเขาได้ขนาดหรือยังจากประสบการณ์
แล้วคนไม่มีประสบการณ์แบบผมล่ะ
ตัดได้แล้วครับเนี่ย
พ่อหลวงว่าไงผมก็ตามนั่นแหละครับ
หลังจากเก็บแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้แม่บ้านไปคัดแพ็คส่งลูกค้าเพราะว่าออกจากสวนเราเนี่ยเกรดต้องดีให้มันสมราคากิโลละ100
มันต้องพรีเมียมมันเนาะว่าแต่ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้ว
งั้นส่งมาครับเดี๋ยวผมรับหน้าที่ต่อเอง ส่วนแผนกคัดลำไยของสวนนี้ล่ะก็คือพี่ติ๋มนะครับนางเอกของเราในวันนี้และนี่เราต้องคัดอะไรบ้าง
คัดร่วงออก คัดลูกเล็ก แล้วก็ใบ ลูกเล็กประมาณนี้ค่ะ
แล้วต้องทิ้งเลยเหรอครับเสียดายจังอ่ะ
แล้วก็ขายเป็นร่วงได้ อันนี้กิโลละ100อันนี้ก็ประมาณ 40-50 อะไรเนี่ย
โอ้โหขนาดลูกเล็กๆก็ยังขายได้ราคาดีกว่าลำไยทั่วไปอีกนะแปลว่าลูกเล็กแต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อร่อย
ชิมให้ดูหน่อยสิ
อร่อยเจ้าลำแจ๊ะเจ้า
นอกจากลูกเล็กแล้วอ่ะต้องคัดอะไรออกอีกไหมครับ
คือกิ่งแห้งอย่างเอี้ยเขาต้องเอาออก แต่งให้เปิ้นมันงาม ใบมันเขาก็ไป ไอ้กล่องในต้นลำไย เอาเป็นปุ๋ยได้
ว่าแต่พอคัดเสร็จแล้วเนี่ยที่นี่มีขายกี่แบบบ้างครับ
ก็จะมีมัดปุกขาย แล้วก็ใส่ตะกร้าใส่กล่อง เดี๋ยวทำให้ดูเจ้า อันนี้มัดปุกเสร็จแล้ว ปุกหนึ่งประมาณครึ่งโล 40-50 บาท คือบางคนก็จะเอาแบบครึ่งโล เอาเป็นปุกนี่แหละ ง่ายดีไม่ต้องใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อแบบที่เห็นทั่วไปตามท้องตลาดแบบใส่กล่องล่ะครับเป็นยังไง
เป็นกล่องแบบนี้เจ้าบะมีรูมันจะอาบเขาต้องจ่อหูมัน เวลาส่งไปมันจะบอดี
เท่านี้ก็เสร็จละ
กล่องนี้200 บาท กิโลละ100
โอ้โหสวยงามจริงเชียวดูพรีเมียมอย่างที่พ่อหลวงโบบอกเลยอ่ะ เสร็จแล้วล่ะก็มาคุยกันหน่อยครับพี่ติ๋มพี่ติ๋มเป็นคนที่นี่เลยไหม
คนบ้านเนี่ยเจ้าคนบ้านปะเศร้าเนี่ยเจ้าส่วนมากหมู่บ้านจะปลูกลำไยกันเยอะมาก จะมีเกือบทุกบ้านเลยเจ้า เดินไปก็เห็นเลยเห็นเป็นต้นลำไยหน้าบ้าน
ขนาดนั้นเลยเหรอครับเดี๋ยวผมลองสุ่มเดินออกไปถามคนแถวนี้ดู บ้านพี่ปลูกลำไยไหมครับ
ปลูกค่ะ ปลูกทั้งมีทั้งเบี้ยวเขียวอีดอ
บ้านพี่ก็ปลูกลำไยค่ะนี่ก็ของพี่ค่ะ
ถ้ามาถึงลำพูนนะต้องนึกถึงลำไยเป็นสิ่งแรกเลยแทบทุกบ้านมีต้นลำไย
เนี่ย เบี้ยวเขียวป่าเส้าในบ้านนี่มีประมาณ8 ต้น
เชื่อแล้วครับว่าลำไยมีทุกบ้านจริงๆ ส่วนบ้านพี่ติ๋มเนี่ยก็คือลำไยล้นบ้านใช่ไหมครับนี่เรานั่งสัมภาษณ์กันอยู่อะยังมีงอกออกมาข้างหลังอยู่เนี่ย
เจ้า วันนี้จัดเองโดยเฉพาะ <laughs> เปิดมาทำรายการปกติบ่ทำ
สมกับเป็นงานฝีมือผู้หญิงจริงๆพี่จัดซะสวยเลยเนาะ
อ๋อไอโบ้เจ้า
ว้ายพ่อหลวงจัดซะสวยเชียวว่าแต่พวกพี่สองคนมาเจอกันได้ยังไงอะครับ
คนบ้านเดียวกันเนาะไปไปมามามันก็เจอกันสักวันน่ะก็คือเนาะหัวใจเขาก็มาจีบเรา
ลุยก่อนเลยเหรอพ่อหลวงเห็นแวบแรกตกหลุมรักเลยเหรอครับ
ก็ไม่รู้นะเพราะว่า พ่อหลวงชอบคนสวยมั้งเมื่อก่อนเขาเคยประกวดเทพีนะลำพูน
โอ้โห สวยจริง
ก็มาเจอก็เอ๊ะสาวคนนี้มันสวยนี่หว่าก็เลยจีบไง
จีบยังไงเนาะอันไหนเล่ามา
จดหมายส่งไปบ้านเขาคิดถึงก็เขียนจดหมายมาอะไร
ในจดหมายเขียนว่ายังไงบ้างครับ
ก็คุยกันเฉยๆ ไม่ได้
แหมเขินใหญ่เลยนะเนี่ยสรุปก็
เขาชื่อจงรักก็เลยรักซะเลย
เห็นหน้าโดดๆอย่างนี้ก็หวานเหมือนกันนะเนี่ย กลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าที่โชว์รูปคุณพ่อตอนเด็กๆในสวนน่ะพ่อกลับเกิดมาก็เป็นเกษตรกรเลยไหมอ่ะ
ตั้งแต่จำความได้นะโตมาก็อยู่กับอาชีพเกษตรเพราะว่าครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวลำไยสวนทางฝ่ายพ่อก็มีเยอะ 30-40 ไร่นู่นนะเขาก็ปลูกลำไยตั้งแต่บรรพบุรุษเข้ามาละแต่จะเป็นอีดอเบี้ยวเขียวอยู่ฝั่งแม่
ปลูกลำไยจากรุ่นสู่รุ่นของจริงแล้วแบบนี้คุณพ่อรู้ไหมครับว่าลำไยเบี้ยวเขียวเนี่ยมาอยู่ที่ป่าเส้าได้ยังไง
หนังสือมันเขียนมาหลายเล่มมานะเล่าต่อกันมาเจ้าแก้วนวรัตน์เนี่ยเขาได้พันธุ์เบี้ยวเขียวมาจากเมืองจีนแล้วเอามาให้เจ้าจักรคำเจ้าลำพูน ปลูกก็คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าจักรคำเอามาปลูกที่ป่าเศร้าไม่รู้ปลูกตรงไหนแต่พอดีเรารู้ว่าเบี้ยวเขียวป่าเศร้าอยู่ที่สวนตาก็ต้องขอบคุณ ตาอ้ายนะเพราะว่าสมัยแกที่07เนี่ยจะมีใครที่จะสามารถเอาลำไยเบี้ยวเขียวไปประกวด เอาไปประกวดที่จังหวัดลำพูนนะดูป้ายประกาศตรงนั้น
ตรงไหนอะครับมองไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตไปไหนอะครับอ้าวยังถ่ายรายการไม่เสร็จเลยคุณพ่อ อันแน่มีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับใบอะไรเนี่ย
นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าตาอ้ายเนี่ยเป็นหัวเกษตรที่ก้าวหน้าที่ส่งลำไยเบี้ยวเขียวประกวดสมัยปี07ประกวดจังหวัดลำพูนเบี้ยวเขียวมีงานลำไยแล้วก็ส่งพันธุ์เบี้ยวเขียวไปประกวด
ลำไยพันเบี้ยวเขียวจากสวนนี้นะ
ใช่สวนนี้แหละ เนี่ยสวนเก่าเนี่ยแหละ
แล้วเขาประกวดอะไรกันนะครับ
พวงสวยลูกใหญ่หวาน อะไรอย่างเงี้ยได้รางวัลที่หนึ่ง มันเป็นเครื่องยืนยันว่าเรา คือของแท้เบี้ยวเขียวต้องป่าเศร้านี่เป็นที่มาของคำว่าเบี้ยวเขียวป่าเศร้า
ขนลุกอะสมกับเป็นตำนานสวน100 ปีเลย
อยากรู้ไหมว่าลำไยสวนในตำนานรสชาติเป็นไง
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
นี่ เสกมา
เกษตรกรเลยนักมายากลเนี่ย
นี่ไงเบี้ยวเขียวของแท้
โอ้ยเชื่อแล้วครับว่าสวนนี้ของแท้ แม่อารมณ์ดีขนาดนี้จบคณะตลกมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็จบมัธยมก็ไปเรียนเกษตรที่ตากก็มันคงจะปลูกฝังแล้วก็พ่อก็คงคิดว่าจะวางเราไว้สืบทอดอาชีพดั้งเดิมก็คือลำไยจบออกมาก็มาช่วยพ่อทำสวนก็ ชาวบ้านเห็นว่าคงจะปกครองลูกบ้านได้มั้งเลยจับเป็นพ่อหลวง
ผมก็สงสัยมาตั้งนานละพ่อหลวงนี่คือ
ผู้ใหญ่บ้าน
เอาผู้ใหญ่ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นตำแหน่งพ่อหลวงจะติดตัวไปจนตายถ้าคนเหนือเขาจะเรียกพ่อหลวงตลอดถึงจะเป็นอดีตก็ต้องเขาก็เรียกพ่อหลวงตลอด
แต่เอาจริงๆพ่อหลวงก็มีทางเลือกนะแล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็นเกษตรกรนะครับ
พ่อก็ยึดอาชีพเกษตรส่งเราเรียนไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็น่าจะมั่นคงอาชีพเกษตรเนี่ยถือว่า อยู่ได้แต่ใจต้องรักบางคนก็ เลิกทำกันละเดี๋ยวนี้ลำไยนะไม่ว่าจะอีดอไม่ว่าจะอะไรชาวสวนบ้านเราเดี๋ยวนี้ไม่ทำกันละหนึ่งเขาบอกอันตรายสองราคาถูก
นั่นนะสิถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีวิกฤตช่วงลำไยราคาตกอยู่นะ
ถามว่าลำไยเนี่ยช่วงนี้ ราคามันถูกแต่สวนเราไม่มีปัญหาเพราะสวนเราเนี่ยจะทำออก3รอบพันอีดอเนี่ยเอาตลาดจีนนำคือคนจีนเขาต้องการลำไยอีดออยู่3ช่วงคือ1ตรุษจีนเชงเม้งวันชาติจีน เราจะทำแค่3ชุดแค่นั้นเองตลาดช่วงนี้จะแพงมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวน
ไอเดียดีแต่ก็ต้องใช้ฝีมือเนาะแล้วเบี้ยวเขียวป่าเศร้าเนี่ยเผื่อได้โลละ 200-300 อ่ะ
เบี้ยวเขียวนี่เอาปีละครั้งเพราะว่าอยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยติดใจและคิดถึงเบี้ยวเขียวป่าเศร้าว่าถ้าคิดถึงต้องมาช่วงนี้กรกฎาสิงหาให้กินปีละครั้ง
limited สุดๆอ่ะนอกจากจะอร่อยราคาดีหากินยากจุดเด่นของลำไยเบี้ยวเขียวป่าเศร้ายังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ
เบี้ยวเขียวป่าเศร้านี่เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองที่ได้ GI ของจังหวัดลำพูน
เฮ้ยไม่ธรรมดามี GI มาการันตีด้วย
ต้องยอมรับว่าพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของหมู่บ้านป่าเศร้าเนี่ยเป็นทำเลที่เหมาะสมปลูกเบี้ยวเขียวแล้วรสชาติจะแตกต่างจากจังหวัดอื่น
เพราะอะไรอะครับ
พื้นที่หมู่บ้านป่าเศร้าเนี่ยทิศตะวันออกเนี่ยจะมีลำน้ำกวงไหลผ่านทิศตะวันตกจะมีน้ำปิงไหลผ่านแล้วน้ำปิงห่างสาขาน้ำปิงเนี่ยจะไหลผ่ากลางหมู่บ้านป่าเศร้าสมัยก่อนเวลาน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ยเขาจะพัดตะกอนดินทรายต่างๆแร่ธาตุอินทรีย์ต่างๆเนี่ยจะมาทับถมที่หมู่บ้านป่าเศร้าเลยทำให้เป็นยุทธศาสตร์ที่สามารถปลูกเบี้ยวเขียวได้อร่อยที่สุด
เป็นไงล่ะมีเหตุผลมารองรับซะด้วยเอ้าคนอยากจะลองปลูกของ DGI บ้างเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
นี่คือการเทคนิคในการตอนกิ่งลำไยทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นร้อยปี
โอ้โหวันนี้เผยสูตรลับ
ตามหลักมืออาชีพเนี่ยเขาต้องตอกเนี่ยเขาเรียกตอกต้องเหน็บเอวนะฮะมันจะได้ธรรมะทแมงอันนี้เฉพาะกิจเหน็บกระเป๋า
ว่าแต่นี่ก็เท่ดีนะครับ
ตามสูตรของนักวิชาการเนี่ยจะต้องควันเนี่ยต้องวัด2รอบครึ่งของกิ่งความกว้างนะความกว้างของรอยควันเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะละเอียดบอกว่าต้องขูดแคนเบียมออกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเพราะเวลาจ้างเดี๋ยวนี้เขาให้กิ่งละ2 บาทถ้า500กิ่งวันละพันเพราะใช้ครีมนะครับ มันไวกว่าเมื่อก่อน
ครีมผิวใสหรือครีมกันแดดครับพ่อหลวง
ไม่ใช่ ครีมขี้
คนละครีม
เนี่ยฮะลักษณะการเอาห่างจากกิ่งแขนงออกมาเนี่ยประมาณพอประมาณนะฮะแล้วก็เริ่มควัน
เสร็จละโอ้ยมืออาชีพสุดๆอ่ะ
เพราะกิ่งมันอ่อนไงเพราะลักษณะเลือกการเลือกกิ่งเนี่ยจะเอาไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปกิ่งอวบๆนี้ออกง่ายนะครับจากนั้นไอ้นี่ซื้อมาก็กำละ2 บาท
ซึ่งเขาเรียกว่า
วัสดุการตอน กาบมะพร้าวดินเหนียวเพราะกาบมะพร้าวนี้จะแช่น้ำแล้วมันจะมีความชื้นเพราะดินเหนียวเนี่ยเขาจะผสมฮอร์โมนหน่อยเพื่อที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เขาแตกราก คือการติดดินเนี่ยต้องติดแผลบนนะครับบนรอยควันถ้าติดข้างล่างไม่ออกนะครับเพราะรากเขาจะออกตรงนี้นะฮะ นี่ดินนี่จะต้องประกบตรงนี้ แล้วก็ห่อกาบมะพร้าวต้องห่อให้แน่นรัดพลาสติกนี่ต้องให้แน่นเพราะว่าเวลารากเขาออกมาเนี่ยมันจะแน่นรัดหลวมเนี่ย รากเขาจะขาดง่ายนะครับ
แล้วอีกกี่เดือนถึงตัดไปลงกระถางได้ล่ะครับ
อีก2 เดือนได้ตัด
ไม่ต้องดูแลอะไรเลยเหรอครับออกชัวร์นะ
ไม่ต้องดูรากอย่างเดียว รากจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนั้นอีกประมาณสัก
อันนี้ที่ทำไว้ก่อนหน้าเห็นรากแบบนี้แล้วสักเท่าไหร่ถึงตัดได้อะครับ
เดือนหน้านี้ตัดได้ละสนใจ สั่งผ่าน มหาอำนาจบ้านนาได้เลย ลดพิเศษ
ไม่ได้ไม่ได้คุณพ่อผมไม่ได้ฝากขายเอ้าติดต่อคุณพ่อเองนะครับ เอาไปกันต่อขอแนะนำให้รู้จักกับพี่อ้อยนะครับมือขวาลำไยของสวนแห่งนี้พอดีผมอยากเอาไปทำลอยแก้วกินแล้วล่ะสิต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะ
ก็มีแค่ตัวคว้านแล้วก็ถุงมือ
แล้วนอกจากลอยแก้วเนี่ยคว้านเสร็จเอาไปอบแห้งได้ไหมครับ
ส่วนมากอะเบี้ยวเขียวเนี่ยทำแค่ลอยแก้ว เนื้อมันเยอะไง เนื้อมันเยอะมันหนา มันดีสำหรับเอาไว้กินสด แต่ถ้าไปอบแห้งอะมันช้ากว่ามันจะแห้งอย่างเงี้ย เพราะว่าเนื้อลำไยเบี้ยวเขียวมันเยอะไง
อ๋อแบบนี้นี่เองเอาทำกันเลยไหม
ถ้าคนทำไม่เป็นนี่แทงมือก็เลือดไหลเลยนะ
อันตรายอ่ะงั้นพี่อ้อยสอน่เทคนิคหน่อยสิครับ
ใช เทคนิคเหรอคะ เอาตัวควานเนี่ย เอาตรงเนี้ยแทงหัวมัน แทงหัวเพื่อจะเปิดอย่างนี้ เนี่ย เราต้องเปิดหัวมันก่อน เปิดหัวเสร็จ แล้วก็เอาตัวควานเนี่ย ออกงี้ แล้วก็เอาตัวเนี้ย มาคว้าน เพื่อที่จะให้เม็ดมันออก แล้วก็จะได้ลูกอย่างนี้ ออกมาสวยๆอย่างนี้เลย
โอ้โหสวยจริงคว้านต่อเลยครับลูกสองลูกเนี่ยไม่น่าจะพอผมกิน
ค่ะ เดี๋ยวคว้านเสร็จแล้วให้พวกพี่ติ๋มเขาทำน้ำลอยแก้ว แล้วเดี๋ยวก็เอานี้ไปใส่ได้เลย ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรแล้ว เพราะว่าเราใส่ถุงมือ
ถูกหลักอนามัยซะด้วยเอ้าไปกันต่อ
ใส่น้ำก่อนแล้วเปิดไฟ แล้วก็เอาใบเตยใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยเดียว แล้วใส่ลำไยเลยเนาะ รอเวลาสักแป๊บประมาณ 5 นาทีก็ได้แล้ว ทำง่ายๆ รอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟให้กิน เสร็จแล้วเจ้า ลำไยลอยแก้วหวานๆเย็นๆ เอาไปกินได้เลยเจ้า
ลำไยเบี้ยวเขียวป่าเศร้าเนี่ยกินแบบลอยแก้วก็อร่อยกินสดก็อร่อยแล้วกินแบบไหนได้อีกครับคุณแม่
ลำไยกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวธรรมดาเลยเนี่ยนะ
ข้าวเหนียวธรรมดาเนี่ยเจ้า
คุณแม่ดูจากไหนเนี่ย
พ่อนะเจ้าเห็นเขากินข้าวแล้วก็เอาลำไยกินด้วยแล้วก็ลองดูอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันได้ด้วยเหรอ
จะกินให้ดูนะ
โอ้ดูน่าอร่อยนะเนี่ยมาขอลองมั่ง ลำไยรสชาติหวานกินกับข้าวเหนียวแล้วเข้ากันเฉยเลยอ่ะจะว่าไปแล้วก็เหมือนสุภาษิตเลยนะเนี่ยยายกินยำไยน้ำยายายใหญ่เยอะ <laughs> พูดยากจังไหนคุณแม่พูดได้ไหมอ่ะลองหน่อยสิ
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
เทคเดียวผ่านเลย <laughs> ธรรมดาซะที่ไหนคนนี้ เดี๋ยวขอแวะไปคุยกับพี่อ้อยสักหน่อยนะครับอุตส่าห์ปอกลำไยให้ผมกินยังไม่ได้คุยกันเลยอ่ะอันไหนขอแนะนำตัวอีกรอบสิ
พี่อ้อยเจ้าเป็นเพื่อนนางเอกค่ะอุ้ยนางงามเก่านะพี่ติ๋มเนี่ยเขาสวยนะสวยที่สุดเลยในหมู่บ้านนี่
แล้วพ่อหลวงโบอ่ะหล่อไหม
หล่อค่ะเขาไม่อย่างนี้นะ
เฮ้ย
หล่อมาก
เขาไม่อย่างนี้คือยังไง
ก็ไม่มีหนวดมีเขาไม่อย่างนี้ไง
นึกว่ามีหนวดมีเครานานแล้วนะเนี่ย
บอ เพิ่งมาไหว้ตอนเท่าตอนอายุนักนี่พอเรามีลูกสาวแกก็เริ่มไหว้หนวด
ห่วงลูกสาวนี่เองนอกจากจะรักลูกสาวแล้วเนี่ยพ่อหลวงโบเนี่ยรักลำไยมากไหมครับ
อยู่กับสวนแกก็ฮักแหละแกก็ไปสวนทุกวันเนาะแกบอกว่าเบี้ยวเขียวเนี่ยมันลำกินแล้วลำก็อยากให้คนอื่นได้กินของลำพ่อง
แต่ที่กินมาทั้งวันเนี่ยลำไยเบี้ยวเขียวป่าเส้าก็อร่อยมากจริงๆนะแต่ทำไมถึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเลยอะครับ
ก็คงจะเป็นขาดการประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะเพราะตอนนี้ทางเจ้าที่เกษตรจังหวัดเกษตรตำบลก็เริ่มประชาสัมพันธ์กันมีหน่วยงานทำนโยบายให้นายกเทศบาลอุโมงค์ให้ส่งเสริมพืชอัตลักษณ์คือเบี้ยวเขียวมันเป็นลำไยที่มีมูลค่าสูงน่าสนใจที่จะต้องส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเพราะว่าวันนี้ชาวบ้าน เริ่มที่จะเบื่อเรื่องการเกษตรให้กลับมาปลูกลำไยเบี้ยวเขียว
เอ้าไปเรื่องส่งเสริมเนี่ยเดี๋ยวให้พี่คนนี้เลย
ผมขยันวิพรหมชัยนายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
รับทราบครับเชิญพูดได้เลยครับท่าน
ลำไยอีเบี้ยวเขียวสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองอร่อยที่สุด ในโลก
ในโลกเลยโอ้ยแต่ทางรัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุนการปลูกลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวเลยใช่ไหมครับ
เพราะเห็นว่ามันเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรชาวสวนลำไยเพราะที่ผ่านมาทุกวันนี้ลำไยก็มีปัญหาราคาตกต่ำมากพันธุ์อื่นไม่ใช่พันธุ์นี้นะกิโลเฉลี่ย10 กว่าบาทเท่านั้นยังไม่คุ้มค่าแรงเลยแต่พันธุ์นี้วันนี้เราตั้งกิโลละไม่ต่ำกว่า100 บาทและคนก็สั่งจองมาและตอนนี้ผมก็จะบูมแล้วส่งเสริม รณรงค์ให้พี่น้องตำบลอุโมงค์ ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ 4,000 กว่าครัวเรือนเราจะขอปลูกคนละ1ต้นปลูกไว้ในบ้านคนละต้นละต้นมันก็จะมีลำไยพันธุ์เบี้ยเขียวผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 ต้นนะก็รณรงค์เริ่มกันแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเกษตรกรเมืองเกษตรกรเนาะถ้าไม่มีลูกมีหลานมาสืบทอดการทำเกษตรเนี่ย มันก็จะไม่มีใครทำครัวผลิตอาหารให้คนให้มนุษย์เรา
เดี๋ยวผมร่วมด้วยช่วยอีกแรง เอ้าพ่อหลวงโบมาช่วยสอนผมปลูกหน่อยสิครับ
นี่คือกิ่งตอนที่พร้อมจะปลูกต้นพันธุ์กิ่งลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวป่าเส้านี่ตอนมาได้ปีหนึ่งละพร้อมปลูก
กำลังดีเลยใช่ไหมต้นพันปีนึงเนี่ย
ระยะการเลี้ยงเนี่ยถ้าอ่อนเกินไปในเวลาปลูกก็เปอร์เซ็นต์ตายเยอะ ไทยเนี่ย เปอร์เซ็นต์รอดเยอะ
แล้วในหลุมปลูกอ่ะต้องใส่อะไรลงไปบ้างไหมครับ
ก็ลองปุ๋ยหมักไปแล้ววันขุดนะ
ต้องขุดลึกไหมครับ
ขุดจะลึกเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องถมดินให้เสมอแล้วก็เวลาจะปลูกเนี่ย ต้องให้ดินในถุงเนี่ยเสมอดิน เดิมอย่าลืมว่าลำไยเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้เวลาขุดลงไปลึกเนี่ย ฝนตกมาน้ำขัง ตายเดี๋ยวดูตัวอย่าง นะ ต้องเอาถุงออกนะถ้าถุงไม่ออกไม่โตนะ
ได้เลยครับแม่อันนี้ไม่น่าจะลืม
ที่ว่าเสมอดินเดิมก็คือ ไอ้นี่ห้ามลึกกว่านี้
แล้วเขาชอบดินแบบไหนอะครับ
ล้วนปนทรายได้ ต้องมีกันโยก กันลมโยกกิ่งเวลาเขาลมโยกเขาเนี่ยรากเขาจะขาดต้องมัดกิ่ง เรียบร้อย
ต้องรดน้ำเขาบ่อยไหมครับแบบนี้
ไม่เกิน3 วัน 5 วันต้องลด
ต้องดูแลเขาอีกนานไหมครับกว่าจะเก็บผลผลิตชุดแรกได้
เบี้ยวเขียวป่าเศร้านี่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ปีขึ้นทำได้ละ
ได้เลยอีก2 ปีเดี๋ยวเจอกัน
เสร็จแล้วสำหรับเทคนิคการตอนการปลูกเทคนิคการผลิตการเก็บเกี่ยวดูแลผลผลิตยังไงให้ได้คุณภาพ
เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเรื่องการดูแลกับการปลูกเนี่ยยังไม่ได้บอกผมเลย
จบครับ
เอาเริ่มจากระยะห่างต้นก่อนเลยปลูกชิดเหมือนกันนะเนี่ย
4x4 ครับประมาณไร่หนึ่งประมาณ100 ต้นข้อดีของแถวชิดก็คือ1ประหยัดแรงงาน2ให้ผลผลิตไวเพราะว่าต้นเยอะตอบแทนไวเราอายุมากแล้วเนี่ยต้องปลูกอะไรก็ได้ที่มันตอบแทนผลผลิตไวงั้น จะไม่ได้ใช้ตังค์
แหมเป็นเหตุผลที่ผมชอบสุดๆเลยอ่ะแล้วประหยัดแรงงานเนี่ยส่วนนี้ทำกี่คนครับ
2 คนกับแฟนครับสั่งมาเท่าไหร่เก็บเท่านั้นเก็บตามออเดอร์นะครับเพราะตอนนี้เราขายทางออนไลน์นะครับ
ว่าแต่สวนอยู่ริมถนนขนาดนี้เนี่ยเคยมีคนมาช่วยเก็บบ้างไหม
<laughs> เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยกะว่าจะเอาลำไยไปประกวดไงเราก็ มัดไว้ละอย่างกับไปทำเครื่องหมายให้หัวขโมยพอจะเอาไปประกวดเรียบร้อยหาย <laughs> ปีนี้จะล้อมรั้วกำลังขุดหลุมไว้อยู่
แหมโจรนี่ทำกันได้เฮ้ยแล้วขโมยง่ายด้วยนะแต่ละต้นเนี่ยเตี้ยเชียว
คือต้นสูงเนี่ยผลผลิตเยอะจริงแต่การดูแลเอาใจใส่มันก็จะมากขึ้นถ้าเกิดต้นสูงเนี่ยมันจะเบียดกันคือลำไยต้องการแสงแล้วก็หนึ่งการเก็บเนี่ยถ้าให้พ่อหลวงขึ้นเนี่ยคงไม่ไหวละแถวชิดต้นเตี้ยเนี่ยสั่งเท่าไหร่เก็บเท่านั้นพรุ่งนี้สั่งมาเก็บต่อ
เป็นไงทุกอย่างคิดมาแล้ว <laughs> แล้วพอเก็บผลผลิตเสร็จเนี่ยต้องมีตัดแต่งกิ่งไหมครับ
แต่งทุกปีครับเพราะว่าเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนอันไหนสูงเราก็ตอนเพื่อที่จะเอาไว้จำหน่ายให้เกษตรกรที่สนใจ
การตอนเนี่ยก็ดูไปละแต่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยทำยังไงมาดูกัน
นี่กิ่งข้างในอย่างเงี้ยไม่สมควรเอาไว้เพราะว่ามันจะสะสมโรคนะครับ นี่กิ่งแขนงกิ่งในแต่งออกให้หมดข้อดีของการตัดแต่งกิ่งเนี่ยจะทำให้แสงส่องเข้าถึงโคนต้นแมลงเชื้อราก็จะสามารถป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
ทีนี้ก็รู้ขั้นตอนทั้งหมดละผมเอาลำไยเบี้ยวเขียวป่าเส้าต้นหนึ่งครับพ่อแพ็คใส่กล่องให้ผมด้วย
ขั้นตอนการทำ ต้นไม้ส่งนะครับป้องกันความบอบช้ำให้มากที่สุดหลังจากลงกล่องแล้วต้องผูกยึดไม่ให้มันดิ้นเพราะว่าระยะเวลาขนส่งเนี่ยไปหลายจังหวัดถ้าเกิดกิ่งพันธุ์เราดิ้นเนี่ยอาจจะทำให้เสียหายได้หลังจากผูกติดกล่องแล้วเนี่ยเราก็แพ็ค
พอส่งไปถึงเนี่ยลงปลูกได้เลยไหมครับ
ไปถึงก็แกะออกรดน้ำพักไว้7 วันปลูกได้เพราะว่าเขาอาจจะไปโดนแดดโดนอะไรเขาอาจจะช้ำให้เขาได้อากาศพักผ่อนสัก7 วัน
โอเคครับหมดข้อสงสัยแล้ว
ขั้นตอนวิธีการแพ็คกิ่งพันธุ์ลำไยส่งลูกค้าของเบี้ยวเขียวป่าเส้าเป็นอันเสร็จ
เย่ด้วยครับคุณพ่อ
เย่
ขนาดเย่ยังเท่เลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับพ่อหลวงโบคิดถูกไหมที่เลือกมาเป็นเกษตรกร
มองแล้วอาชีพเกษตรก็สามารถสร้างครอบครัวได้เป็นอาชีพอิสระเราทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นเสียดายที่เกษตรกรบ้านเราทิ้งลำไยมองแล้วลำไยเนี่ยถ้าทำแบบมืออาชีพเนี่ยสามารถสร้างตัวได้อย่างปีนี้บอกตรงเลยว่าก็สามารถจับเงินล้านได้
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่ที่มีลูกชายมาสานต่อสิ่งที่ครอบครัวสร้างเอาไว้
รู้สึกดีใจจ้ะที่ลูกขยันและหมั่นเพียรเนี่ย ทำไว้อะจ้ะปลูกกระเบี้ยวเขียวเนาะ แล้วขายโลหนึ่งขาย100 บาทก่อนนะจ๊ะราคาดี
แล้วแบบนี้เนี่ยในอนาคตจะมีคนมาทำสวนรุ่นที่4ต่อไหมนะ
ก็ยังคิดอยู่ก็พยายามใส่เขาว่าโอเคเนี่ยต้องดูนะเพราะว่าลำไยเนี่ยมันยั่งยืนกว่าอาชีพที่ไปทำอย่างอื่นยังไงเราก็ต้องได้กลับมาดูลำไยแล้วพ่อก็จะทำให้ดูว่าลำไยเนี่ยสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินสร้างอะไรให้ครอบครัวเราได้
แล้วถ้าไม่มีรุ่นที่4เนี่ยจะเสียใจไหม
เสียใจ คิดว่าเสียใจเพราะว่าเคยถามไอ้ ตัวเล็กเหมือนกันว่า ถ้าเกิดพ่อทำไม่ไหวแล้วใครจะมาทำเขาก็ยืนยันว่าเขาจะกลับมาทำ ก็ยังมีความหวังอยู่
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพ่อหลวงโบนะครับเกษตรกรที่ปลูกลำไยเบี้ยวเขียวจากรุ่นสู่รุ่นเลยใครที่อยากมากินของ DGI ของจังหวัดลำพูนแล้วก็ต้องกะเวลาดีๆหน่อยนะครับเพราะ1ปีเนี่ยจะมีให้กินสักครั้งส่วนรสชาติเนี่ยผมการันตีให้เลยว่าอร่อยสมราคาสุดๆเลยอ่ะส่วนความหวานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหวานอยู่แล้วแต่ถามว่าเท่าคู่นี้ไหม <laughs> ตอบเลยว่าไม่เท่าดูแล้วอิจฉาจังเลยอ่ะ <laughs> กลับบ้านดีกว่า
ก็ไหนมาทั้งวันประสบการณ์แล้วจะให้ทายดูว่าอันไหนดอไหนเบี้ยวเขียวอ้าว
ยากเหมือนกันนะเนี่ย ซ้ายไหมนะ หรือขวาดี
เอาให้แน่เอาตอบไม่ถูกไม่ให้กลับบ้าน
เอางั้นเลยเหรอพ่อหลวง
อันไหน
อันนั้นเดียวก็สิพ่อ
เอา1 2
ขอเลือกเป็น ขวามือคุณพ่อแล้วกัน
ขวานี่คือ
ลำไยพันธุ์อีดอครับส่วนซ้ายมือเนี่ยเบี้ยวเขียวป่าเศร้า
ถูกต้องแล้วครับ
เย้ เกือบจะไม่ได้กลับบ้านแล้วสินะวันนี้
โอเคเก่งมาก เรียนจบแล้วเก่งมาก